ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับ
ไม่รู้ก็ดูคลิป ก็ดูคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอ๊ะเราก็อยากมาฉันต้องมา <chuckles> ต้องมาก็บอกต้องมาอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ บอกกับตัวเองเหรอ
บอกกับตัวเองค่ะ
ว่าต้องมา
ต้องมา
มาต้องมาเมืองไทยต้องกลับบ้าน ต้องมา
<chuckles>
แล้วก็มาตัดผมเป็นผลพลอยได้
ค่ะ ก็อยากอืมดูดูเออก็อยาก
ดีนะ
ก็ชอบอ่ะ ก็เห็นแล้วก็
แต่ปกติตัดผมที่ไหน
ถูกใจ ก็จะเป็นพี่สาวหรือไม่ก็น้องพารามาทีเงี้ยน้องก็จะพาไปในห้างอะไรเงี้ยมันก็
ครับ
เราก็ยังไม่ถูกใจนี่
เหรอ แล้วตัดกับช่างใหญ่เป็นไงถูกใจไหม
ถูกใจค่ะก็
รอดไหม
โอเค <chuckles>
เหรอเห็นบอกว่างวดหน้าจะไปตัดทรงอะไรอีก
เอาแบบเนี้ยแต่ว่าเอ้ยให้มันแบบเปรี้ยวๆสั้นๆไปเลยอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไปงี้ก่อนเปลี่ยน
เปลี่ยนทรงเปลี่ยน ลุคไปเลย
ค่ะ
ครับ ลูกค้ามาจากไหน
ครับ เยอรมันค่ะเมืองฮัมบูร์ก
อยู่ เมืองฮัมบูร์ก
ค่ะ
แล้วที่เยอรมันไม่มีร้านตัดผมเสริมสวยหรือไงครับ
มีเยอะมากแต่ว่าไม่ถูกใจอ่ะเคยไปทำเขาเงี้ยไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ย
ไปบอกเขาว่ายังไง
เราจะดัด
ช่างเยอรมันนะ
เขาก็เขาก็ให้เราดูแบบแบบอะไรอะไรอะไรเงี้ยก็คุยส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้ทำกับช่างฝรั่งอ่ะ
ดูแบบ ครับ
เคยไปทำแล้วก็เวลาที่เขาดัดเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้พอสมมติเขาตั้งไว้ยี่สิบนาที
ครับ
ปุ๊บก็ล้างล้างด้วยน้ำเย็นอะไรเงี้ยล้าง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 เพราะนั้นมันก็คือทุกคนที่คนไทยที่ทำเรื่องเขาก็มันก็ไม่ค่อยถูกใจกันนะ
ครับ เหรอ
ไม่ค่อยถูกใจนะคะ
คือคนเอเชียไปให้เยอรมันทำไม่ถูกใจ
ค่ะ
แล้วถ้าเอาพอมาทำกับคนไทยช่างคนไทยแล้วขั้นตอนต่างกันไหม
ก็ต่างกันรู้สึกรายละเอียดนะคะก็ดูดีกว่า
อ๋อ รายละเอียดเรา
การการตัดไอ้การแบบม้วนการอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ การม้วนการทำงาน
ค่ะ
ขั้นตอนนู่นนี่นั่น รู้สึกว่าช่างคนไทยจะละเอียดกว่า
ละเอียดมากกว่าค่ะ
ครับแล้วการตัดซอยล่ะมันต่างกันไหมระหว่างช่างใหญ่กับช่างเยอรมัน
ไม่รู้เราไม่ค่อยได้ตัดไงฮะเราก็ได้มากไม่ได้ตัดก็ปล่อยธรรมชาติอย่างเงี้ยก็ก็จะไปดัดแบบ
อ๋อไปเน้นไปดัดอย่างเดียว
ค่ะดัดเขา
แล้วตัดตัดเองหรือว่าไง
กล้าพี่สาว
<laughs> พี่สาว
<chuckles> พี่สาวก็ตัดให้
พี่สาวเป็นช่างไหม
เป็นค่ะเป็น
เอ้าพี่สาวเป็นช่างเสริมสวยด้วย
เป็นค่ะเขาก็ตัดแต่เนี้ยเขาดูว่าแบบทางเขาเลยอะไรเงี้ยสไตล์นี้
ครับ เดี๋ยว สไตล์นี้ใช่ไหม
ค่ะ เขามาดูเนี่ยเขา
โอเค ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
สมใจค่ะ
คุณสมใจ สมใจใช่ไหม
สมใจ
วันนี้สมใจไหม
สมใจค่ะ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
โอเคค่ะ
ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
โชคดีนะคะขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย พูดกับตัวเอง พูดกับตัวเองหน่อย ไปเจอกันใน YouTube เนี่ย เจอตัวเองใน YouTube พูดเลย
พูดอะไร <chuckles> เออก็เชิญชวนเพื่อนๆถ้ากลับมาเมืองไทยนะคะก็มาตัดผมกับ
พูดอะไรก็พูดไปเถอะ พูดไป
ช่างช่างใหญ่ฮะช่างใหญ่
ช่างใหญ่ครับ ขอภาษาเยอรมันสักหน่อยเนี่ยขอบคุณภาษาเยอรมันหน่อย
Danke schön นะคะที่ Danke schön für mich für ช่าง ใหญ่
ใหญ่
ที่ทำ
ฟรีตังกะเชิญ ฟรีตังกะเชิญ
Danke schön ค่ะ
ตังกะเชิญตังกะ เชิญ
Danke schön คือขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ เค เอ เอส อี เอ็ม อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้สามจุดนะครับจุดที่หนึ่งก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่สองจะเป็นซอย พหลโยธินห้าสิบสองแยกสามนะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่างห้าดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะ นะครับถ้าออกประตูสามจะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะ นะครับก็ช่วยช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงมือจะดังเขาก็ยังติดดินยืนนับเดินแบบถึ นาทีเปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อนมาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพัก